ห้า
ไอ้ไม่มีไม่มีไม่มีนับเวลานิ้วโป้ง
จุด
สี่
นิ้วโป้งครับ
นิ้วโป้งครับ นิ้วโป้งครับ
เอา ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ขอไอ้
ตอบจะตอบหมดหมดเวลาตอบ
นึกว่าเป็นคนดีอ่ะคือนึกว่าเพิร์ดเพิร์ดเป็นคนดีอ่ะซันต้าเราเอาด้วยนะ
อ่ะเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าอ่ะ
ชื่อเพลงว่า
เราเอาด้วยนะ
จูตอบ
อ่ะไอ้ไอ้บุ๊ค
รู้ครับ
ไอ้บุ๊คยกก่อน
โหเกี่ยวเกี่ยวกับอีสานน่ะ
เออ
บุญบั้งไฟเดือนหก ใช่ อีสานเดือนหกฝนเดือนหก อะไรนิ้วก้อยไม่เชื่อแล้วเออ
เฮ้ยจูได้แล้ว
เฮ้ยอะไร
สัญญาเดือนหก
กูอย่าไปเชื่อมัน
สัญญาเดือนหก
เมื่อกี้ใครพูดว่า
ไอ้สองคนนี้มันไม่ได้ใจดีเหมือนกันเข้าใจไหมมันไม่ได้บอกคำตอบจริงหรอก เลิกเชื่อได้แล้ว
อ่ะข้อห้าสั้นๆง่ายๆ